มีกี่ลได้นันใญ่เลยใญ่แล้วมันใหญ่เ็นดูในโทรทัศน์เหมือนจะตัวเล็กใหญ<อ>่แล้วนาไ้สวนต่อทะเลเทศาบาลเมีองคืดดอใหญ่คืเมื่อไหร่อเออมันจะจมน้ำเห่วะว่ายน้ำไม่เก่งเลยวะ วายเรื่อยๆจมมันมีก <jer girlfriend authenticity> ี <t> ่ตัวว้เนี่ยลูกก็ทำติดแล้วแหละใอยากให้ตัดเลยจโดนครบแขนจะปวดให้จะปวดเป็นกันด้วยลองเลยลองเลยเล่นลมไหนเป็นลมแม่ หาเต่าทะเลไปับมไปจับุกบินไปเลยแล้วยวยกขึ้นมาเลยตกตบตกเตาให้ตกเอาเดี๋ยวโราโบกัะ